สวัสดีครับบริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มมาแล้วครับผมทางไทยรัฐทีวีกดหมายเลขสามสิบสองครับผม
ยิ่งใหญ่มาเต็ม
มาเต็มครับแล้วก็เพิ่มความสนุกให้กับคุณผู้ชมนะครับปีหน้ายังอยู่กับไทยรัฐทีวีแน่นอนครับผม
รู้ได้ไง
อะไรนะฮะ
รู้ได้ไงครับ
ส่งตารางมาแล้ว
ขอคิวมาแล้ว
แล้วก็เราก็เสิร์ฟความฮาแล้วใช่ไหมอาจารย์นุ้ยนะ
ถูกต้องครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือความบันเทิงอีกชนิดหนึ่ง
ความบันเทิง
นั่นก็คือให้ความสุขให้เสียงหัวเราะนะฮะ
รอยยิ้มของท่านก็คืองานของพวกเรา
ครับ
สนุกสนานกันไปแบบนี้นะยิ้มเล็กยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไรก็ว่าไปนะอาไทยอย่างเงี้ยอาไทยก็อยู่วงการมาก็นานแล้วนะครับคิดอยากจะทำอะไรอยู่เบื้องหลังสร้างผลงานอะไรไหมลูก
พี่ ช่วงนี้กำลังมาแรงมาก
อยากจะทำอะไร
ละครซีรีส์แนวตั้งพี่
เฮ้ยเออใช่เพราะทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนจากแนวนอนเป็นแนวตั้งหมดแล้วนะ
เมื่อเช้าตั้งไปกี่ที
โอ้โหตั้งไปทิ้ง
โอ้โหเป็นไง
กว่าจะลงได้เล่นเอาเมื่อยเลย
เออ
มันมาจากจีนแล้วเดี๋ยวนี้ไทยก็ทำกันเยอะแล้วฝรั่งก็ยังทำแล้วนะ
แนวตั้งใช่ไหมลุงลง
แนวตั้งมันจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเออดูเนี่ยแต่มันจะเป็นตอนตอนนะหกสิบตอนแปดสิบตอนแล้วแต่เลยแต่ตอนหนึ่งก็ห้านาทีสี่นาทีคนไทยเอามาเนี่ยใช้เป็นละครคุณธรรมแต่แนวจีนอ่ะมันก็จะเป็นละครแบบคล้ายๆแบบเออท่านประธาน
เออ
ปลอมตัวมาเพื่อสืบเออนู่นนี่นั่นแล้วก็โดนพวกเหยียดหยาม
เอาถ้าจะทำจะทำเรื่องอะไรที่ต่างจากเขาละครคุณธรรม
ผมคิดไว้แล้วแล้วผมทำแน่ๆเลย ฟู้ดทักรักหมูหัน
เฮ้ย
นี่ละครคุณธรรมเหรอ
อ่าพระเอกปลอมตัวเป็นคนหั่นหมู
โอ้โหเป็นเรื่องละ
อ่าแล้วโดนในคนหั่นหมูเก่าตบเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหั่นอย่างนี้ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้รักหมูเด้งยังไม่มีคนดู
ไอ้โอฮาน่าก็น่าทำนะ
ใช่
อยู่ก็ตั้งหกเจ็ดคนเนี่ย
ใช่ครับเคยคิดเหมือนกันแต่ยังยังไม่ได้ลงมือทำสักที
ถ้าจะทำอ่ะ
ถ้าเกิดจะทำน่าจะเป็นแนวย้อนเวลา ย้อนเวลากลับไปใช่ย้อนเวลากลับไปเพื่อไปหาอะไรบางอย่างแต่กลับมาดันไม่ใช่ตัวเองกลับมา
เอ้า
ดันเป็นวิญญาณของคนอื่นอยู่ในร่างตัวเองแล้วมาอยู่ในเพื่อนเจ็ดคนนี้
เอ๊ะ
ซับซ้อน
นี่นี่ละครแนวตั้งเนี่ยทำกันเพียบเลยในกลับมาร่างเนี้ย
นี่ล่าสุด
กลับมาร่างคนอื่นเนี่ย
ซ้ำเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
ต้องเปลี่ยน
ถ้าถ้าเปิดมาก็ทักอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนเรื่อง
ไม่รู้นะมึงจะทำไปก็ทำเรื่องเรื่องของมึงนะ
แต่
แต่ไม่มีคนดูนะเพราะมันซ้ำเยอะ
ไทยกับกัดอยากทำเรื่องอะไรกันอยากจะทำด้วยกันหรือเปล่า
ทำด้วยกันไหม
เกี่ยวกันนี่พวกแบบท่านประธานอะไรเอาง่ายๆเลยพี่
เอาง่ายๆแต่ว่าบิดเป็นไทยสไตล์
อ่าเป็นไทยสไตล์อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงวะ
นี่ฉันสั่งกับข้าวแกไปตั้งนานแล้วทำไมแกไม่เอามาสักทีฮะ
ทำไมก็คนมันเยอะอ่ะ
เอ้านี่แกทำงานบริการนี่แกมาว่าลูกค้าอย่างนี้ได้ยังไงทำไมพูดจาอย่างนี้
ทำไมจะพูดไม่ได้
ให้ฉันสั่งไปตั้งหลายอย่างเดินเข้าไปในครัวหายไปแป๊บเดียวเดินออกมาฉันก็ตกใจนึกว่าเอาอาหารมาให้ที่ไหนแล้วมาถามสั่งอะไรคะ
ฉันลืมลูกค้าเยอะ
อย่ามาเถียงกันนะคุณทำงานแบบนี้ได้ไงฉันจะคอมเพลนคุณ
คุณเป็นใคร
คุณถามว่าอะไรนะ
คุณเป็นใคร
แต่ว่าคุณไม่เหมาะสมกับการที่จะคุยกับผมหรอกคุณโทรหาเจ้าของร้านคุณดีกว่า
วิ่งเปิดตัวแล้ว เอาเลย
กูเลยแล้วกันจะเริ่มจบ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเจ้าของร้านเหรอคะ
ใช่มีอะไร
ฮะ ขโมยโทรศัพท์เจ้าของร้านกูเหรอ
เฮียเอาไปเลย
อันนี้หักมุมอันนี้เป็น
นี่เอาหักมุมเอาโจ๊กครับ
ดีดี
ใช่
คุณจะทำหักมุมด้วย
ครับ
มีแต่ผู้ชายหมดเลยต้องหานางเอกสักคนสิ
ใช่อะไรเลย
เดี๋ยวทำหนังเรื่องใหม่หานางเอกใหม่เลย
ได้ครับอาจารย์ครับ
เขาใช้คำว่าคร่ำหวอดในวงการละครคุณธรรมแนวตั้งมาตั้งแต่ยุคแรกๆเลย
เฮ้ย
อยู่ในวงการมานานมากและวันนี้เป็นเกียรติมากเดี๋ยวให้เขามาสอนเราเล่นละครคุณธรรมดี
เออดี
โอ้ได้ได้
ว่าเฮ้ยมันต้องเล่นยังไง
คัดตัวไปเลย
อ่ะคัดตัวเลยขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่แอร์พรสวรรค์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณแอร์ครับ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ
อุ้ยเหมือนเคยเห็นหน้า เหมือนเคยเห็นหน้านะเนี่ย
ต้องเคยดูเขา
เออเคยดูเขาอะ
อ่านี่แหละ
เป็นนางเอกอะใช่ไหม
ทำเลยทั้งหมดกี่เรื่องอะครับที่เล่นไปทั้งหมดฮะ
หนูว่าน่าจะเกินห้าร้อยเรื่อง
โอ้โห เยอะมากเรื่อง
อยู่ในวงการบันเทิงมานานนะนะก่อนอยู่ในวงการบันเทิงมาน้องแอร์ทำอะไรมาบ้างอาจารย์
หนูเป็นเอ็กซ์ต้าตามกองละครซีรีส์ต่างๆหนูเคยเจอ
อ๋อไปเจอ
เจอด้วย
เป็นต่อปะวะ
ต่อไปด้วยใช่ไหม
แล้วหนูยังไงไปไปเล่นละครคุณธรรมกับเขา
เออ
ก็ตอนนั้นหนูเป็นเอ็กซ์ต้าตามกองละครต่างๆใช่ไหมคะก็พอจะมีผลงานบ้างแล้วเขาก็เหมือนเห็นผลงานของเราก็เลยติดต่อเรามาค่ะตอนนั้นเขาติดต่อมาเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วเขาบอกว่าสนใจมาเล่นหนังสั้นช่องเราไหมแล้วช่องนี้เป็นช่องแรกในประเทศไทยที่ทำละครคุณธรรม หนูก็เห็นผลงานเขาผ่านๆแล้วหนูก็แบบสนใจเขาก็บอกว่าค่าตัวไม่ค่อยมีอะไรมากนะแต่ว่าการันตีผู้ติดตาม ซึ่งหนูเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าผู้ติดตามเขาเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ยอดวิวเยอะมากเป็นสิบล้านวิวอะไรเงี้ย
มันไม่เยอะแต่ว่าหนูน่าจะมีคนรู้จักแหละถ้าถ้าเล่นกับเขา
ค่ะ
อุ้ยอย่างนี้ที่บอกว่าห้าร้อยเรื่องนี่จริงไหม
หนูเล่นมาหลายปีแล้วนะคะ
หลายปี
ใช่เห็นหน้าเขานานแล้ว
งั้นยกสักเรื่องหนึ่งเอามาให้พวกพี่ได้เล่นคุณธรรมสักเรื่องได้ไหม
นี่ตัว choice เนี่ยไอ้สองคนนี้เลยไอ้สองคนนี้ง่ายๆเลยใกล้ๆหนูเลยเป็นตัวแสดงไงลูก ห้าสี่สามสอง action
ที่รักขอบคุณมากนะที่อยู่กับเราถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินไม่มีรถขับ ใช้ชีวิตลำบากพาเธอขึ้นรถเมล์แต่เธอก็ยังอยู่กับเราขอบคุณมากนะ
อาไทย เรามีอะไรจะบอกอะ
อะไร
เราเลิกกันเถอะ
พัด
ทำไมอ่ะ
พูดเบาไปนะ
เสียงผู้หญิงมันเบาไปนิดนึง สี่สามสอง
ขอบคุณนะเธอที่อยู่กับเราอะถึงแม้ว่าเราจะจนก็ตาม
ไทย เราเลิกกันเถอะ เราไม่อยากอยู่ลำบากกับไทยอีกแล้วอ่ะ แล้วเราก็มีแฟนใหม่แล้วด้วย วันนี้เราพาเขามาให้ไทยรู้จักนะ เขาชื่ออาร์ม อาร์มคะ
แวว แวว
เป็นเรื่องแล้ว
ไม่ชอบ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 
เขาชื่ออาร์ม อาร์มคะ
สวัสดีที่รัก ไหนเหรอแฟนเก่าที่จะให้ฉันมาเจอ
สวัสดีครับคุณอาร์ม
แต่งตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ผมจำได้ครับผมทำงานเป็น คนทำความสะอาดอยู่บริษัทคุณอาร์มแหละครับ
ฉันเห็นแกตั้งแต่แกทำงานอยู่ที่บ้านของฉันน่ะ โงเห้งของแก ไม่ได้ครึ่งกับผู้หญิงคนนี้หรอก ไปที่รัก เรากลับกันดีกว่า แกไม่มีทางที่จะได้แตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงคนนี้หรอก อีอ้วน
เดี๋ยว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  คัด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 นางเอกมานี่นางเอกมานี่ ก่อนไปทำไมไม่ทิ้งท้าย
ทิ้งท้าย
นี่คุณอาม อะไรพูดทิ้งท้ายนะต้องไปไปไปเงียบๆเลยนะ
ได้ค่ะ
เปลี่ยนนางเอกได้ไหมวะ
หมดแล้วไม่มีใครแล้ว
หมดแล้ว
มีคนเดียว
มึงอย่าเรื่องเยอะเลยนักแสดงจะไม่มีเล่นแล้วนะ ชอบชอบ
ไอ้อาร์มเล่นโกงดีนะ
เออพี่อาร์มเล่นได้เลย
จังหวะเล่นดีมากเลยอ่ะ
ทั้งหมดดีหมดเลยนักแสดงดีหมดกูไม่ชอบผู้กำกับอย่างเดียวเลย
แม่ดูจากทรงแล้วเนี่ยคงจะชมละครคุณธรรมมาหลายเรื่องแน่ๆอินจัดเลย
ไม่จำกัด